สวัสดีคุณครูทุกท่านครับ เรากลับมาพบกันอีกกับมุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครูกฤษขจร ในหน่วยที่แล้วเราได้รู้จักการติดตั้งโปรแกรม Microsoft MakeCode for Microbit ซึ่งจะใช้เป็นคำสั่งควบคุมหุ่นยนต์ การจะทำให้หุ่นยนต์สามารถทำงานโดยอัตโนมัติ เราจะต้องติดตั้งโปรแกรมเสริมขึ้นมาเพิ่มเติม หรือที่เรียกว่า Extension ซึ่งในการติดตั้ง Extension เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ให้คุณครูเปิดหน้างานของ MakeCode Microbit ขึ้นมานะครับ แล้วไปที่เมนู Advanced คลิกที่เมนู Advanced แล้วเลื่อนลงมาที่เมนู Extension คลิกลงไปที่เมนู Extension จะปรากฏหน้าเพจนี้ขึ้นมา แล้วให้คุณครูใส่ข้อมูลดังภาพกรอกลงไปตรงช่อง Search แล้วกด Enter คุณครูจะพบกับเพจนี้นะครับ ให้คุณครูใช้เมาส์คลิกไปที่ไอคอน Myrobotbit ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นจะปรากฏเมนู Myrobotbit แสดงว่าตอนนี้เราสามารถเขียนคำสั่งควบคุมมอเตอร์ได้แล้วนะครับ ลำดับต่อไปเป็นการติดตั้งโปรแกรมเสริม MySensor เพื่อให้หุ่นยนต์สามารถทำงานเองได้โดยอัตโนมัติ คุณครูกลับไปที่ Extension อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกลงไปที่เมนู Extension จะปรากฏหน้าเพจนี้ขึ้นมา แล้วให้ใส่ข้อมูลดังภาพนะครับ หลังจากนั้นกด Enter จะปรากฏปุ่มติดตั้งเซ็นเซอร์ ใช้เมาส์คลิกที่ปุ่มติดตั้งเซ็นเซอร์ หลังจากนั้นจะแสดงเมนู My Sensor เพียงเท่านี้คุณครูก็สามารถที่จะเขียนคำสั่งควบคุมหุ่นยนต์ให้เดินตามเส้นอัตโนมัติได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ